สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมมี replay เกี่ยวกับ deck Purrely นะครับอ่าเป็นวิธีการเล่นแบบ โอ ที เค ในหนึ่ง turn นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เริ่มมาด้วยอีกฝ่ายที่เป็นคนเริ่มก่อนนะครับ อีกฝ่าย normal ตัว Secret Beast นะครับ อีกฝ่ายจะเล่นผสมกับ Sprite นะครับ แล้วก็อ่าตอนแรกเนี่ยความคิดผมคิดว่าเขาจะเล่นแบบ pure นะครับ ซึ่งไอ้ใบเนี้ยเป็น keyword ผมเลยกด Infinite Impermanence ใส่นะครับ จากนั้นนะครับ เขาก็โดดตัว Sprite Jet นะครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Jet ก็จะ search การ์ดเวทมนต์กับดักครับ ก็ search กับดัก แล้วก็ขึ้นต่อเป็น Spin นะครับ ผมก็ negate เช่นเคยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น keyword ที่จะงอกเพื่อนมาได้ สอง ตัวนะครับ แล้วก็โดน Smasher นะครับ ซึ่งไอการ์ดเวทใบนี้สามารถ move นะครับ พวก Sprite แล้วก็จากนั้นนะครับ ผมสามารถ remove นะครับ monster level link rank สอง แล้วก็การ์ดนะครับบนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบแบบไม่ลิงเป้านะครับผม ก็ตัวนี้ก็โดน remove แล้วก็เนื่องจากว่ามันโดน remove ไปทำให้ตัวมันนะครับผมไม่อยู่บนสนามนะครับ ก็เลยทำให้กดเอฟเฟกของตัว Spike Spin ติดนะครับ แล้วก็ทำการโม่ Anchor แล้วก็ effect Anchor ก็ special Beaver มา สอง ตัวนะครับ จากนั้นขึ้นเป็นกิกติกนะครับ call special บูบูก็ search Red นะครับ แล้วก็ special Red แล้วก็หมอบผ่านเลยนะครับ เข้า turn ของผมนะครับผมก็จะถือ field นะครับ แล้วก็ถือตัวดำแล้วก็ถือเวทต่อเวชภัณฑ์อีกสองใบนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับวิธีการเล่นนะครับ ขั้นแรกคือเราต้องแปะ field ก่อน เพราะว่า effect field บอกว่าตัว Purrely ที่ถูก special มาใน turn นี้จะไม่ถูก target จากเอฟเฟกการ์ดอีกฝ่ายนะครับผม normal ตัวดำตัวดำก็ search เวทต่อเนื่อง จากนั้นกดเวทต่อเนื่องครับเอฟเฟกเวทต่อเนื่องครับผมจ่ายห้าร้อยนะครับผมเลือก Purrely สามใบแล้วก็ให้ฝ่ายสุ่มหนึ่งใบขึ้นมือนะครับจากนั้นครับกดเวทนะครับผมใบนี้บอกว่าเลือกการ์ดที่หงายหน้าสนามหนึ่งใบจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกการ์ดนะครับ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ special Purrely จากกองมาหนึ่งตัวครับก็ special ตัวขาว แล้วก็เอฟเฟกตัวขาวนะครับ แต่ว่าโดน negate จาก effect Red แล้วก็ถูกทำลายนะครับ กดเอฟเฟกของตัวดำครับทำการเลือกไส้ในหลุมนะครับ แล้วก็แปลงร่างเป็นตัว Exceed นะครับที่เป็นรูปแบบเดียวกันกับตัวในไส้นะครับ จากนั้นก็เอาไอตัวเวทนั้นนะครับมายัดนะครับ จากนั้นกดเอฟเฟกครับผมเอฟเฟกใบนี้บอกว่าจะเลือก monster บนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับ หรือว่า monster บนสนามของเราก็ได้นะครับ ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายจาก battle นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกของตัวอ่า Exceed บอกว่าเมื่อมีการสั่งใช้งานเวท Quick Play Spell Purrely นะครับ เอามันมายัดไส้แล้วก็เด้งเวทกับดักอีกฝ่ายขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ Attack ก็จะเพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งไอตัว ไอตัวเวทมนต์ใบเนี้ยจะเพิ่มนะครับพลังให้กับ monster Purrely นะครับคูณสามร้อยนะครับผม ตามจำนวนของอ่าไส้วัตถุดิบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอยู่ สาม ใบก็จะบวกเป็น เก้าร้อย นะครับ จากนั้นก็จะโจมตีครับ อีกฝ่ายก็จะรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เอฟเฟกต์ของตัวนี้บอกว่าเมื่อมันทำ damage นะครับใส่อีกฝ่ายได้นะครับ มันจะสามารถ เพิ่มนะครับเวทมนต์ Quick Play Spell Purrely นะครับผมหรือว่าเวท Purrely นะครับขึ้น อ่าขึ้นมือจาก deck ได้ แล้วก็จะเลือก monster เบอร์สามหนึ่งตัวนะครับ Attack จะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ อ่าตัวเวทมนต์นะครับที่อยู่ในไส้ครับ ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์บอกว่าสามารถโจมตีเพิ่มได้ตามจำนวนการ์ดที่ติดชื่อนะครับผมใบเนี้ยที่อยู่ในไส้นะครับ คือตรงนี้มันมีไส้หนึ่งใบมันก็เลยจะตีเพิ่มได้สองทีนะครับ แล้วก็ F จากเอฟเฟกต์ของเจ้าเวทมนต์ใบนี้นะครับผมทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่ถูกทำลายจาก battle นะครับ ก็เลยยืนเป็นเหมือนกระสอบทรายให้เราตีต่อได้เรื่อยๆนะครับผม อ่ะเราก็ตีแล้วก็เราก็กดเอฟเฟกต์ครับ อ่าจะ สั่งใช้งานนะครับ เลือก monster ครับเลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามนะครับ ไม่ถูกทำลาย แล้วก็เอฟเฟกต์ของไอตัว Exceed นะครับ จะเอาใบเวท Quick Spell มามายัดเป็นไส้นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็ คราวนี้ Attack มันก็จะบวกเรื่อยๆแล้ว แล้วก็จากเอฟเฟกต์ของตัวเนี้ยมันก็จะถูกเพิ่มมาในไส้อีกทำให้มันสามารถโจมตีเพิ่มได้อีกนะครับอ่ะเมื่อตีเสร็จเราก็จะทำการ search ใบเดิมครับ เพื่อที่จะเร่งรอบ battle ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มพลังโจมตีด้วยครับผม เพราะว่าเรามีตัวเวทใบนี้นะครับ ที่มีบวกสามร้อยตามจำนวนไส้นะครับ อ่ะจากนั้นนะครับ เราก็ลดพลังของ rest ลงอีกครึ่งหนึ่งครับ แล้วเราก็ตีอีก แล้วเราก็กด chain นะครับ ทำเหมือนเดิมครับผม กด chain หนึ่งแล้วก็ chain สองก็เอามายัดเป็นไส้นะครับ แล้วก็ ทำ damage ได้ก็จะ search นะครับ สุดท้ายเราจะมา search ใบนี้เพราะว่าใบนี้จะเป็นใบปั๊มพลังคูณสองนะครับ อ่ะอีกฝ่ายก็เหลือร้อยห้าสิบแต่ว่าจังหวะนี้อีกฝ่ายก็ยอมเลยนะครับ ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คนเล่น Purrely อ่ารู้ไว้นะครับ จะได้ทำวิธี โอ ที เค ใส่อีกฝ่ายได้นะครับ โดยจะต้องใช้เจ้านี่นะครับเป็น keyword เลยนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆชอบแนวทางการเล่นสอน combo หรือว่าแนวทางการเล่นสอนเล่น deck อื่นๆนะครับ ผมจะสอนให้ตามที่ผมเข้าใจนะครับ โดยจะมีมารีวิวแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับผม ซึ่งวันพรุ่งนี้ผมขอให้ Purrely มันยังเล่นต่อได้อยู่นะครับ ถึงแม้จะโดน limit ได้บ้าง เนื่องจากความเก่งแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างรุนแรงจนเกินไปนะครับ จนทำให้อ่ารูปแบบเกมเนี่ยมันดูแบบได้เปรียบกับ deck อื่นนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคอยดูครับว่า ban list จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆนะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ